18พมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวามีสูตรตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถียังวิหรติเชตวณีอนาถปิณพิกัสสะอารามีตัดระโคพระควาพิขูอามันเตสีพิข่าวติภะทันเตติเตพิขูพระวโตปจัโสสงพระควาเอตัโวจะเมตตายะพิขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพระมุนีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะ ปริจิตตายสุสมารทายะเอกาทศานิสังสาปาติกังขากตามีเอกาทศาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกางังสุปีนางปสติมนุษานางปิโยโหติอมนุษานางปิโยโหติเทวตารคันตินาสาอคาิวาวิสังวาสถังวากรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวนโนวิปัสสีทติอาศมุลลโหการังกรโรติอุตตริงอัปปติวิชันโตพระมโลกุปโคโหติ เมตายาพิคเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาพระหุลิกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารถายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอธิอนุทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหิอนุทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหิโอทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหิทิสาพรณนาเมตตา เาเจโตวิมุตติปัญจหาการีหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการีหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสขาการีหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตะเมหิปัญจหาการีหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่งสัพเพสัตตะเวราพญาปัญชานีนิขาสุขีอัตนังปริหารันตูสองสัพเพปนาเวราอภยาปัญชาอินิคาสุขีอัตนังปริหารลันต3สามสัพเพปูตะเวราอภยาปัญชาอัน้คาสุขีอัตนังปริหารันตูสี่สัพเพปุขลาเวราอภยาปัญชาอัน้คาสุขีอัตนังปริหารันตูห้าสัพเพอตตภาวะปริยาปนาเวรา อภยญาปัญชานี้คาสุขีอัตนงปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากะเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกตะเมหิสตหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติหนึ่งสภาอิทิโยเวราอภยาปัญชานี้คาสุขีอัตนงปริหารันตุสองสภพปุริสาเวราอภยญปัญชานี้คาสุขีอัตนงปริหารันตุสามสภพอริยาเวราอภยาปัญชาอันนี้คาสุขีอัตนงปริหารันตุสี่สภพอนาริยาเวรา อพยปัะชาี้ค่ะสุขีอัตนาังปริหัดันตุ5สัพเพเทวาเวลาอพยปัะชาชนค่ะสุขีอัตนาังปริหาดันตุ6สัพเพมนุษษาเวลาอพยประชาชนค่ะสุขีอัตนาังปริหาดันตุ7สัพเพวินิปาติกาเวลาอพยประชาชนค่ะสุขีอัตนาังปริหาดันตุติ เมหิสัตหะการิหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิทัสหาการิหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสภพปุรัติมายะทิสายะสตาเวลราพยาปชานิคาสุขียตนังปริหัรันโตสองสภะปชิมายะทิสายะสตาเวีราพยาปชานิคาสุขียตนังปริหัรันโตสามสภพอุตรายะทิสายะสตาเวลราพยาปชานิคาสุขีตตานังปริหัรันโตสี่สภพทักขีนายะทิสายะสตาเวลรา อภยาปัานีคาสุขียตนงปริหารันตุ5สัพเพโบรัติมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัญานีคาสุขียตนงปริหารันตุ6สัพเพปชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัานีคาสุขียตนงปริหารันตุ7สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาปัานีคาสุขียตนงปริหารันตุ ปดสเพทิ a, ินายะอนุทิสายะสตาเวราพยาปชานีคาสุข Mumbai, ิยตนังปริหาดันโตเก้าสเพรดเหติมายะทิสายะสตาเวราพยาปชานีคาสุขิยตรนังปริหาดันโตสิบสเพเพอุปริมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานีคาสุขิยตรนังปริหาดันโตหนึ่งสเพรปุรัติยายะทิสายะปนาเวราพยาปชานีคาสุขิยตรนังปริหาดันโตสองสเปัจฉชิมายะทิสายะปนาเวลาพยาปชานีคาสุขิยตนังปริหาดันโต สามสเพอุตรายะทิสายปาปนาเวราอัพญาปัชชานิคาสุขีอัตนะบริหารลันโตสีสัสเพทักขินายาทิสายาปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนัะปริหารลันโต ห้าสเพย์ปุรัติมายะอนุทิศายะปานาวลราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันตหกสเปั์ปชิมายะอนุทิศายะปานาวีราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันโตเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิศายะปานาวลราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันโตแปดสเพเพทักขินายะอนุทิศายะปานาวลราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันโตเก้าสเพย์เหติมายะทิศายะปานาเวลรา อพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตสิบสเพอุปริมายาทิสายะปานาเวลาอพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตหนึ่งสเปุรัตถิมายาทิสายะคูตาเวลาอพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตสองสเพปัชิมายาทิสายะ ภูตาเวราพญาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาสรันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราพญาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาสรันตุสีสัพเพทขีนายะทิสายะภูตาเวราพญาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาสรันตุห้าสัพเพบุรธิมายะอนุทิสายะภูตาเวราพญาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาสรันตุหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราพญาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาสรันตุ เจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายาภูตาเวราอภยญญาปช,ชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตแปดสัพเพทักขีนายะอนุทิสายาภูตาเวราพญาปัช,ชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะ ปูตาเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูสิบสเพอุปริมายะทิสายะปูตาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูดหนึ่งสเปอุปร <olor S 1> ัิมายะทิสายะปุคลาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูสองสเปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูสามสเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูสี่สเพทักขี ปุลาเวลาพญาปัจช,ชานิคาสุขีอัตนงปัญหาลันตตห้าสเปบุรธติมายะอนุทิศายะปุลาเวลาพญาปัจช,ชานิคาสุขีอัตนงปัญหาลันตหกสเปปัชมายะอนุทิศายาปุคลาเวลา อภิญาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตู๗สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภิญาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตู๘สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภิญาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตู๙สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราอภิญาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตู๑๐สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวราอภิญาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหัดลันตู๑สัพเพปุราธิมายะทิสายะ อัตภาวะปริยาปนาเวราภยาปาชานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตูดสองสเปัปชีมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาภยาปัชานิคาสุขีอัตนังปริหาดันตูดสามสเพอุตรายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาภยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันตูดสี่สเพทักขีนายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาภยาปาชานิคาสุขีอัตนงปริหัดันตูดห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาภยาปาชานิคาสุ สุีอัตนังปริหารันตูหกสเพปัชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันตูเจ็สเพอุตรายะอนุทิศายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตนัางปริหารันต8แปดสเพทกขิณายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตนัางปริหารันต ก้าส an ah an ah ัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหาดันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหาดันโตหนึ่งสัพพาปุรติมายะทิสายะอิทธิโยเวราพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหาดันโต สองสภาปชิมายะที่สายาอิถิโยเวราอภยาปัะชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูสามสภาอ ic. ุตรายะที有有่สายาอิถิโยเวราอภยาปัะชานีคาสุขีอัตนังปริหารันต4สี่สภาทักขีนายะที่สายาอิถิโยเวราอภยาปัะชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูห้าสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิถิโยเวราอภิยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูหกสภาปชิมายะอนุที่สายะ อิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตเจสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตแปดสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตเก้าสภาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตสิบสภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันโตหนึ่งสภเปปุรธทิมายะทิสายะปุริสั เวลาพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหาตันตุสองสัพเพปเชมายาทิสายะปุริษาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหานันตุสามสัพเพอุตรายยาทิสายและยะปุริษาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีอัตนางปริหานันตุ ห้าสัพเพทัคขีณาสี่สัพเพทัคขีณายาติสายญาปุริสาเวลาอัพญญาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหานันตุห้าสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายญาปุริสาเวลาอัพญญาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหานันตุหกสัพเพปัชิมายะอนุทิสายญาปุริสาเวลาอัพญญาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหานันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายญาปุริสาเวลา อพยาปัญช,ชานนคาสุสียตนังปริหาดันโตแปสัพเพทักขินายะอนุทิสายาปุริสาเวราอพยาปัญช,ชานนคาสุสกียตนังปริหาดันโต ก้าสัพเพเหตุมายาที่สายยะปุริสาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสิบสัพเพอุปริมายาที่สายะปุริสาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสิบสัพเพอุรธีมายาที่สายะอริยาเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสองสัพเพปชิมายาที่สายะอริยาเวลาพยาปัชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสามสัพเพอุตตรายะที่สายะอริยาเวลาพยาปัญชานีคาสุขีอัตตานังปริหานันโต สีสเพทักษิณายาทิสายาอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนงปริหานันตุห้าสเพคปุรัติมายาอนุทิสายาอริยาเวราพยาประชานิคาสุขีอัตนงปริหานันตุเจ็ดสเพคปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตนงปริหานันตุ จสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชานิคสุขีอัตนงปริหาดันโตแปสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชานิคสุขีอัตนงปริหาดันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันโตหนึ่งสัพเพปุรธติมายะอนุ หนึ 1> 1. ่งสเพบัตปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขยียตนะปริหาพพรันตุสองสปัปชิมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขยียตนะปริหารันตุสามสภะอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนะปริหารันตุสีส่สภพทักขินายะทิสายะ อนารยาเวลาพญาป ja <us> ัชานิคาสุก <rue> <BRUNO> ียตนังปริหาดันโตห้าสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนารยาเวลาพญาปัญชานิคาสุกียตนังปริหาดันโตหกสเปปชิมายะอนุทิสายะอนารยาเวลาพญาปัญชานิคาสุกียตนงปริหาดันโตุจสเพอุตรายะอนุทิสายะอนารยาเวลาพญาปัญชานิคาสุกียตนงปริหาดันโต สัพเพทากทินายะอนุทิสายะอนริยาเวลาพยาปช,ชานิคาสขีอตนังปริหาดันตเก้าสัพเพเหตุทิมายะทิศายะอนริยาเวลาพยาปช,ชานิคาสขีอตนังปริหาดันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิศายะอนริยาเวลา อภิญาปัชญานิคาสุขีอัตนังปริฮารันตูหนึ่งสัพเพบุรัิมายาทิสายาเทวาเวราอภิญาปัชญานิคาสุขีอัตนังปริหารันตูสองสัพเพปชิมายาทิสายาเทวาเวราอภิญาปัชญานิคาสุขีอัตนังปริหารันตูสามสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวราอภิญาปัชญานิคาสุขีอัตนังปริหารันตูสี่สัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวราอภิญาปัชญานิคาสุขีอัตนังปริหารันตู ห้าสัพเพบุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชานิคาสุขีอาตนะนันตุหกสเปห์ปชิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอาตนะนันตุ เจสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะเทวาเวราอพยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตรนังปริหารันตุหสัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุษาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตนังปริหานัตุ สองสเปปัจฉิมายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตนางปริหาดันโตุ3สามสเพอุตรายะที่สายะมนุษสาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตนางปริหารลันตุสี่สเพทักขีนายะที่สายะมนุษสาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตนางปริหารลันโตุ5ห้าสเพปุรัติมายะอนุทิศสายะมนุษสาเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหาดันตุ6หกสเปปัจฉิมายะอนุทิศสายะมนุษสาเวลาพยาปัญญานิคาสุขีอัตนางปริหาดันโต เจ็ดสับเพอุตรายะอนุทิศายะมนุษาเวลาพยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโตแปดสัเพทักขีนายะอนุทิศายะมนุษาเวลาพยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโตเก้าสับเพเหตุหิมายะทิสายะมนุษาเวลาพยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโตสิบสัเพอปริมายะทิศายะมนุษาเวลาพยาปชานนคาสุขีอัตนงปริหารันโตหนึ่งสัเพปุรัติมายะทิศายะวินิปติกาเวลาพยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโต สองสัพเพปชิมาญาที่สายะวิน ah ิปาติกาเวราพยาปัชานิคา hm สุขีอัตนงปริหาดลันตุกสามสัพเพอุตรายาที่สายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานิคา ah สุขีอัตนงปริหาดันตุกสี่สัพเพทักขินายาที่สายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันตุกห้าสัพเพปุรัติมาะานุที่สายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหาดันตุก หกสัพเพปฉิมายาอนุทิ่สายะวินิปานติกาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะอนุทิ่สายะวินิปานติกาเวลาอภิยาปะชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุ แปดสัพเพดาขี่นัยะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหัรันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหัรันตุสิบสัพเพอุปปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหัรันตุติ อิเมหิตาสหการิหิตที่สาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสังสัตนานปีละนางวัเชตวาอภีละนายะอุปคาตังวัเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัเชตวาอสันตาเปนะปริยธานางวัเชตวาอปริยธานีนะวิเหสังวัเชตวอวิเหสายะสเพสตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิต อหากาเรหีสเพสตาเมตายาตเมตายาติเมตตาตังธรรมังแต่เจตยาติติเจโตสัพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจ่เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมะวิหาระภาวนานิทิตาสิบเก้าบทเทวดาเทวบทเทวดาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุขัตตาจนิธทุกขาพยาปตาจนิธพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตูสภเปปีปานิโนเอตาวตาจารามเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทางสภเเทวานุโมทันตูสัพสัมปติสิทิยาทานังททันตูสทายะสีรังลักัณตูสัพทาภาวนาคิประตาหุนตูขัจฉันตูเทวตาขตาหนึ่งสเพพุทธาคลปปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจ่เตเชนะรักษันธมิสรโส สองสเพพุทาพรัปตาปัญเจการนจจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสสพโสสามสเพพุทาพรัปตาปัญเจการนจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสสะพโสสี่สเพพุทาพรัปตาปัญเจการนจจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสพโส ้าสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสพโสหกสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอลาหันตานันจะาเตยชนะรักขังพันธมิสพโสเจ็ดสัพเพพุุธาพระปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตยเชนะรักขังพันธมิสพโสแปดสัพเพพุุธาพระปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอลาหันตานันจะเตยเชนะรักขังพันธมิสสะพโสเก้าสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการนันจะยังพลังอ ตาณจจะเตชีนาตขังพันธรรมิสสพโสโ้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสดมนพระสูตรระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากโรคภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวยเทวดา ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการส่วนสาธย,ยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเรียญว้าครู6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแผงคปริจจงสําเร็จศักดิสิทธ์ทุกประการเทิน